ผิวฉันหมองผิวฉันคล้ำสิวฉันมาหน้าฉันมัน ไม่ต้องหมดห่วงนะคะตัวนี้กินแล้วก็คือไม่อ้วนเนาะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกมาอีกนะว่า สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเรานะคะก็ได้ comeback นะคะกลับมานะคะกับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกได้เลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะที่เป็นไอเทมใหม่สูตรใหม่นะคะที่มีวางขายในเซเว่นและก็จะช่วยในเรื่องผิวใสไร้สิวเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะนอกจากคอลลาเจนชงดื่มนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าตัวที่มาหยิบมาในวันนี้เนี่ยเป็นตัวรายการแต่ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งกันนะจ๊ะถ้ากดครบแล้วเนี่ย ไปเริ่มกันเลยค่ะตัวที่มาหยิบมาในวันนี้นะคะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้าทาดา เป็นคอลลาเจนนะคะทุกคนเป็นกลิ่นฟรุตพันธุ์นะคะของแบรนด์ FreshDoze เนาะก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีหลายสูตรแล้วก็จะเป็นสูตรสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีเหลืองคือไบร์ทลองรับประทานมาทุกสูตรแล้วแต่วันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นกลิ่นฟรุตพันธุ์นะคะทุกคนหลักๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดสิวนะคะลดควบคุมความมันผิวใสนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำตาลเนาะแล้วก็เป็นไขมัน 0% นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยไบร์ทจะมาลองรับประทานนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไบร์ทเนี่ยน่าจะได้ทำคลิปแยกนะก็รับประทานตัวนี้เนี่ยประมาณสัก2อาทิตย์ดีกว่าจุกๆไปเลยแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บกล่องไว้แล้วก็จะเป็นหลักฐานไว้นะคะให้ดูว่าเราเนี่ย ดื่มจริงรีวิวจริงนะคะอันนี้พอบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยไบร์ทไม่มีสปอนเซอร์เนาะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ค่ะเขายังบอกว่าบวก zinc นะคะกับวิตามินซีด้วยนะแล้วก็ให้พลังงานแคลอรี่เนี่ยอยู่ที่10กิโลแคลอรี่นั่นเองนะจ๊ะก็เอาง่ายๆเลยก็คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ แบบผิวฉันหมองผิวฉันคล้ำสิวฉันมาหน้าฉันมัน ไม่ต้องหมดห่วงนะคะตัวนี้กินแล้วก็คือไม่อ้วนเนาะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกมาอีกนะว่าอะไรเนี่ย เครื่องดื่มนะคะผง1ฝานะคะ 3.5 กรัมนะคะผสมกับน้ำเปล่านะคะอยู่ที่350นะคะถึง600มิลลิลิตรนะคะทุกคนเนาะก็ เดี๋ยวไบร์ทนะคะจะดื่มกับน้ำเปล่าที่ประมาณ380นะทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขาแบบ ควบคุมมาไว้นะอ่ะ ถ้าเคยรับประทานแบรนด์นี้เนี่ยก็น่าจะเห็นและคุ้นเคยกันแล้วอ่ะเนาะนี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่า รับประทานแล้วก็ดื่มไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไบร์ทยังไม่เคยลองเพราะเขาเพิ่งออกมาเลยทุกคน แล้วพอดีเข้าไปอยู่ในเซเว่นมาก็คือ ดีงามมากแล้วมันเป็นอะไรที่ประหยัดงบมากอะทุกคนเอางี้ดีกว่าเนาะ แต่ขอดื่มน้ำนิดนึงนะจิบน้ำหน่อย มีความแอบหิวน้ำนะคะแล้วเราก็ เอาน้องตัวนี้นะคะ กดลงไปในขวดน้ำเนาะนี่เขาจะมีวิธีบอกหมดเลยนะทุกคน ถ้าใครเคยรับประทานเนี่ย คือพ่อไบร์ทอะชอบมากแล้วถ้าเขาเห็นสูตรใหม่เขาต้องไปสอยมาแน่นอน ถ้าป๊าดูคลิปนี้อยู่อะ สอยแน่ๆ ชัวร์ โอ้ยน้องมีความสีชมพูว่ะเดี๋ยวจะเก็บอันเนี้ยไว้เป็นหลักฐานให้ทุกคนดูว่าเราเนี่ยกินจริงไม่จกตาแล้วก็กล่องเนี่ย ไม่ทิ้งนะคะ แล้วเราก็เขย่าเลยเนาะ เขย่าจนให้ตัวเขาเนี่ยมีความละลายนะคะ ไม่มีเป็นเม็ดเป็นผงกันนะ ให้มันเป็นน้ำไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถรับประทานตอนไหนก็ได้นะ แล้วก็ประหยัดงบมากทุกคนเราแค่จริงๆอะถ้าเราอะไม่อยากซื้อน้ำขวดน้ำเปล่าอย่างเงี้ย ก็รับประทานน้ำที่บ้านได้แล้วเราก็ไปซื้อเจ้าตัวนี้มา ลงทุนตกละวันละ15 บาท คุ้มมาก ก็จะได้ขวดเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดีงามเลยอะแต่กลิ่นมีความหอมหวานมากอะทุกคน ถ้าถามว่าใบชอบสูตรไหนใบชอบสูตรตอนแรกอะใบชอบสูตรสีเขียวมาก เพราะว่าอันนั้นจะช่วยเรื่องดีท็อกขับถ่ายคือดีแล้วใบอะ กินช่วงนั้นบ่อยมาก แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะ คือมันโอเคมากอะ หอมมากทุกคน หอมแบบ หอมหวานมากอะ ดีอะ กลิ่นมีความพันๆอ่อนๆเหมือนน้ำพันเลยทุกคน เอาจริงเหมือนน้ำพันเลย กลิ่นเหมือนน้ำพันในความหอมอ่อนๆ แล้วก็ ให้รสชาติที่มันมีความหวานๆอยู่นะ แต่เขาไม่มีน้ำตาลนะทุกคน อันนี้จะแบ่งกินเป็นครึ่งขวดต่อวันหนึ่งก็ได้เนาะ แต่ว่าแนะนำให้รับประทานแค่วันละ1กล่องเนาะทุกคนเนาะ มากกว่า2กล่องก็อาจจะแบบว่ามากเกินไปบางทีนะทุกคน เราก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพเราด้วยนะ แต่ถามว่ากิน2อันได้ไหมก็ได้ แต่คืออย่างที่หลังกล่องเขาแนะนำมาเนี่ย เขาบอกว่าให้รับประทาน บริโภค1วันนะคะ 1วันต่อ1กล่องอะล่าสุดคือสมองแบบ เบลอแล้วล่าสุด อันนี้คือจะไม่ตัดเลย คือจะลากยาวเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวใบแบ่งกินดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนอนจะได้กี่ทีนึงได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ที่เป็นกลิ่นฟรุตพันธ์นะคะ ก็จะมาสรุปอีกนิดนึงนะ ว่าตัวนี้เนี่ยหลักๆนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดสิวนะคะ ลดอาการของการเกิดสิว ควบคุมความมัน ลดผิวมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ เขาบอกไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไขมันเนี่ย 0% นะจ๊ะทุกคน ยังไงเนี่ยอย่าลืมไปลองกันนะคะ เขามีจำหน่ายขายแล้วนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา เพียงแค่กล่องละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ผิวสวยออร่าฉ่ำวาวนะคะ มีทั้งซิงค์แล้วก็วิตามินซีด้วยจ้า ถ้าใครนะคะอยากให้ไบร์ททำคลิปนะคะ อัปเดต 2 อาทิตย์เนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามานะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไบร์ทกะเอาไบร์ทจะทำอยู่แล้ว แต่ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆกันหน่อยได้ไหม แบบว่ากดให้แบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ยังไงไหนๆก็คือจะทำแล้วแหละเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ ตามนั้นนะคะทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปอัปเดตกันนะคะเดี๋ยวครบ2อาทิตย์เมื่อไหร่นะคะจะรีบลงทันทีนะคะยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะแต่อย่าลืม กดไลค์ Subscribe กันอีกด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย